แม่รู้สึกอืด ไม่ได้วิ่งหลายมื้อแล้วค่ะ สี่มื้อห้ามื้อหลังจากที่เครื่องนี้มันจะกินฉัน มันกินหนังขาฉันจนว่าตาบ ด้วยความประมาทค่ะ ด้วยความประมาท ผูกรองเท้าแน่นเกินไป ก็เลยกระโดดย่อยลงไปโดยที่ไม่ปิดเครื่อง พอจะขึ้นมาวิ่งต่อ ก็ลืมว่าตัวเองเปิดเครื่องในบัดนี้ โอ้ย เป็นอะไรที่เนาะ อยู่ดีๆก็เจ็บเนาะ คนเฮานี่ มันถึงขั้นเจ็บก็เจ็บค่ะนะคะ สุดแม่ครัว หมวกพร้อมเลยนะคะวันนี้ ไก่ทอดสูตรอาจารย์กับข้าวกับป้าโอ คันแม่นเฮ็ดขายคือสิเฮ็ดขายดีค่ะ การันตีความแซ่บเลยนะ ฉันกินติดต่อกันมา 3 วันแล้ว จักหน่อยก็มาค่ะ จักหน่อยก็มาหาดอกเพื่อนรักนะ เก้าบ่เก้าก็ 10 กินจนสิบินได้แล้ว ยิง
รู้สึกว่าทุกอย่างก็เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดูความเป็น professional ของเรา โอ๊ย เป็นตาม่วนเนาะพู้น <laughs> สายไฟระโยงระยางเบิ่งแหน่ล่ะ โอ๊ย การจัดวางทุกสิ่งอย่าง หม้อน้อยเรา เบิ่งหม้ออีฉันแหน่ค่ะ หม้ออีฉัน เป็นตาเปลี่ยนใหม่บ่ ทุกคนว่าจั่งใด เป็นตาเปลี่ยนใหม่บ่นี่ มันสิล้นไปบ่เนี่ย <laughs> อันน้อยๆยัดใส่ว่าซั่น เอ้ย จักหน่อยมันก็ยุบเนาะค่ะ วันนี้ไม่อยากกินเกยนะคะ มีเมนูเพิ่มอยู่เด้อ มื้อนี้ก็จิ้มจุ่มเนาะจ้า ไปซื้อเนื้ออยู่ตลาด น้ำจิ้มเราก็สามอย่าง น้ำจิ้มพันท้าย น้ำจิ้มบักนาว แล้วก็น้ำจิ้มขม ครัวเราจิ๋วเขาถนัดด้านการทำน้ำจิ้มเด้ แซ่บเด้อจ้าเด้อ นี่กำลังเตรียมแล้ว ทุกคนก็เริ่มมา อันนี้ตัวแรงนะคะ ตัวแรง ตัวนั้นต้องทดลองค่ะพี่น้อง มีอยู่สองหม้อนะคะ หม้อเล็กๆ กระทัดรัด สะดวกสบายในการเฮ็ดจิ้มจุ่มกินเนาะค่ะ เนื้อก็เป็นเนื้อส่วนเนื้อโหนกบ่ เขาเจ้าเอิ้นนะ เขาเจ้าคือเขียนติดไว้อยู่ในอันนั้นว่าเนื้อโหนกว่าซั่น ที่มีมันแซมอยู่หลายนะคะ ก็มีไก่ทอดเหมือนเดิมล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ห่าลางคนก็ยังอยากกินไก่อยู่ 3 มื้อติดแล้ว บอกแล้วว่าสูตรนี้ขายดีแฮง คันผู้ใดเฮ็ดขายก็เฮ็ดสูตรนี้เด้อจ้า ไปเบิ่งในกับข้าวกับป้าโอ อีฉันก็ไปดูในนั้นมานะคะ แล้วก็มาทำกินนะจ๊ะ นะจ๊ะ วันนี้มือชงก็มาช้าช้า อาจารย์ถาวรก็มาช้าหลาย ก็เลยได้กลายเป็นมือชงเอง ครอบว่าถ่าบ่ไหวนะคะ หม้อเรากำลังสิเดือดเด้ เริ่มสิได้ที่แล้วนะคะ ถ่าจักเล็กจักน้อย ฮิปโป ฮิปโป ยี่ห้อฮิปโป ฮิปโปสองโต โตที่สามก็ทางนี้ล่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิเป็นฮิปโปแล้ว พู้น ฮ้องก็มา มือส่งอาจารย์ถาวัลย์เนาะค่ะ กำลังงอมงองอมงออยู่ทางพุ้นเนาะจ้ะ ทางเครื่องดื่มเพิ่นว่า สูตรนี้ขายดีตลอดนะจ๊ะ การันตีความแซ่บเลยพี่น้องค่ะ กินจนสิบินได้แล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ จักหน่อยก็ถามหาแล้วล่ะเพื่อนๆก็เลย เพื่อนๆเก่า ว้าวๆ ทางนี้ก็ว้าวๆคือเก่านะคะ ดูอมรรัตน์ทุกวันนี้ใกล้จะไม่ได้เดินกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ใกล้จะบินกลับบ้านแล้วทักทายหน่อยอมรรัตน์ เซฮาย พู้นน่ะ บักพริกก็มีเด้ บักพริก กระเทียม กระเทียมบด พริกบดเนาะค่ะ ตำจอกอาจารย์ว่า เพิ่น คักตัวเพิ่น เดี๋ยวมาซิมไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาชิมด้วยกันนะคะ เข้ามาในรูปแบบใหม่นะอาจารย์ถาวัลย์ ตัวจริงหรือตัวปลอมก็ไม่รู้ <laughs> เว้ามายามนี้ยามใดมันสิเดือด มันแน่นโพดบ่ฮึ สงสัยมันสิแน่นโพดเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีพื้นที่แบบว่าอากาศเข้าเนาะ มาลองซิมเบิ่งนำกันนะจ๊ะ จักคำก่อนเพิ่นว่า พู้นน่ะ คักหลาย ส่วนนี้เขาบอกว่ามันจะนิ่มนะคะ เนื้อส่วนนี้ก็นิ่มอยู่นะ แต่เราก็กินพอเหิมๆ ส่วนใดก็คือสินิ่มอยู่ล่ะหวา อย่าไปกินสุกหลาย เขาเจ้าว่ามันสิบ่แซ่บ มันบ่นิ่ม เพิ่นว่า ลองเบิ่งก่อน เอ้ย เป็นตาคำใหญ่แท้น้อแม่เอ้ย เป็นตาคำใหญ่แรง เอาแบ่งออกอีกจักหน่อยแหน่ คนผู้จบผู้งามซะสิกินคำใหญ่คักแท้ เริ่มต้นด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพันท้ายนะคะพี่น้อง เอาพริก เอากระเทียมลงไป ว้าวๆ เบิ่งหน้าตาหล่อน บ่เป็นตาแซ่บ บ่เป็นตาแซ่บ หน้าตาหล่อน แต่อร่อยนะคะ แซ่บหลายพู้นน่ะ ทุกวันนี้ลูกฉันก็เหมือนทรงโจรมากเลยนะคะ โรงเรียนไม่เปิดสักที ผมเผ้าก็ชักจะเปียได้แล้ว พู้น จานแคน ยกมือยกไม้ให้ ยกโป้พู้นเด้เพิ่น เอาอีกจักคำแหน่ แซ่บ กำลังแซ่บจ้า พู้นน่ะ เดือดบึบๆๆๆ ได้การอยู่เด้ หม้อน้อยเฮาก็ได้ แซ่บหลายพู้นน่ะ คักหลาย โอ้ เพิ่นฮ้อน เอ้ย เป็นจั่งใดล่ะป้า พู้นน่ะ มีหลายอย่างผสมผสานเด้อมื้อนี้ อีกกษัตริย์หนึ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เขาเจ้าว่าวอดสกาว่าซั้น อันนั้นก็ซิมนำเพิ่นคือกัน อันนี้เป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้นี่ สาเก เอากินไป นี่ตัวแรง ตัวแรงค่ะพี่น้องคะ อันนี้ตัวแรง ครัวเราจิ๋วนะจ๊ะ อันเนี้ย ฝีมือล้วนๆ ซิมเบิ่ง ขมอำลำอยู่ในคอ คักตั่ว มีกลิ่นนิดๆ <laughs> อันกลิ่นบ่ต้องเว้าถึงดอกเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องรสชาติดีกว่า รสชาติก็สิขมนัวๆ นะจ๊ะ เพราะว่าปรุงพิเศษนะคะ มื้อนี้ฉลองเด้น่ะ เพิ่นกำลังคุยกันกับอาจารย์ถาวัลย์ว่า มื้อนี้เจ้าเป็นจั่งใด เจ้าคือข้อยบ่ วันที่ 1 หั้นนะ เจ้าคือข้อยบ่ เจ้าเจ็บหลายบ่
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  แอวลั่นปัด
เรื่อยๆ
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  แอวลั่นปัด